ของประวัติศาสตร์ แต่ชื่อเวียงลอก็ได้ปรากฏอยู่ในตำนานพื้นเมืองการกำเนิดเมืองพะเยามาตั้งแต่ราวกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้ว เอกสารเก่าแก่ เช่นพงศาวดารโยนกกล่าวถึงขุนจอมธรรม โอรสของลาวเงินแห่งเมืองฮิรันนครเงินยางเชียงแสน ได้สร้างเมืองภูกามยาวหรือพะเยาขึ้นครั้งแรก บริเวณเวียงร้างปลายดอยด้วน มีอาณาเขตกว้างไกลครอบคลุมถึง สามสิบหกพันนา ซึ่งน่าจะรวมเวียงลออยู่ด้วย ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ยังระบุว่า ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า โอรสของขุนจอมธรรม คือขุนเจืองหรือท้าวเจือง วีรบุรุษตำนานสองฝั่งโขงทั้งล้านนาและล้านช้าง เชื้อสายละวะจังกราช ได้เกณฑ์ผู้คนจากเมืองลอ ไปช่วยขุนชินรบกับพวกแกวที่ยกมาประชิดเมืองนครเงินยางเชียงแสน โดยชื่อของเวียงลอได้ปรากฏอยู่ในบัญชีเมืองขึ้นของภูก